มนะครับวันนี้ผม ในเกม Action นะฮะ โอเค
มากับขาเก่าทุกคนเลย
แล้ววันนี้เราก็จะมาเดินเล่น ใช่ครับ ครับ งานแต่งครับงานแต่งใครวะ
ปอนนะปอนปอน
เจ้าบ่าวนี่ไม่ใส่ชุดสูทเลยอ่ะ
ไววิ่งวิ่ง
เจ้าบ่าวหาชุดสูทใส่หน่อยดี
เออว่ะเมื่อเช้ามีเต็มไว้ลืมซื้อโทษโทษ
ให้ตายเถอะ
เออว่าแต่ซื้อแหวนยังเอ่ย
นี่นะครับ
บาทหลวงมาแล้วบาทหลวงมาแล้ว
ซื้อแหวนยัง
นี่ครับก็มาโอ้โห
ทำไมเจ้าบ่าวแม่งไม่ใส่ชุดสูทวะ
มันงานแต่งอีท่าไหนเนี่ยมี นะผู้หญิงเต็มเลยอ่ะ
นี่เราเป็นบาทหลวงพร้อมแล้ว
ดูใส่ชุดดู
เฮ้ยเจ้าสาวมายัง
เฮ้ยไหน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 เจ้าบอกกับเจ้าสาว
เฮ้ยนี่ไง
อ่า
นี่ไงนี่ไง
โอ้
โยโย
ว่าแต่งานแต่งมันเร็วไปไหม
ตื่นเตอะตื่น
แล้วแต่งกันยังอ่ะ
แต่งแล้วเรียบร้อย
เร็วชิบหาย
พ่อเร็ว
มันไม่แต่งกันมันนู้นอ่ะ
อ่ะตบมือ
เย้
เออ
เต็ม
คลิปอาจจะไม่มีเสียงผมนะฮะ
อืม
แล้วเป็นคู่รักนี่ทำอะไรได้วะ
ขั้นเนี้ย เขากลายเป็นผัวเมียแล้วขั้นเนี้ย
เดี๋ยวเนี่ย มันเกิดอะไรวันครบรอบอ่ะวันที่แต่งงาน
วันนี้เดือนนี้
นี่ครับ
กันอ่ะ
นี่เจ้าบ่าว เดี๋ยวเจ้าบ่าวมันอยู่ไหนวะเอาไอ้เจ้าสาวมันอยู่ไหนกูไม่เข้าใจฮะ
ฆ่าเจ้าสาวแม่งเลย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะนี่ไง